สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งในรายวิชาสังคมศึกษาค่ะ สำหรับภาคเรียนที่สองนะคะ เราจะเรียนในเรื่องของระบบเศรษฐกิจและภูมิศาสตร์นะคะ ระบบเศรษฐกิจเรื่องแรก หน่วยการเรียนรู้แรกที่เด็กๆจะเรียนก็คือเรื่องของกลไกราคาในระบบเศรษฐกิจค่ะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้เพื่ออธิบายกลไกราคาในระบบเศรษฐกิจได้นั่นเองนะคะ ในตลาด ตลาดในระบบเศรษฐกิจนะคะ ความหมายของตลาดก่อนเลย เด็กๆเข้าใจความหมายของตลาดว่ายังไงกันบ้างคะ ตลาดหมายถึงการที่ผู้ซื้อและผู้ขายมีการติดต่อกันได้ สามารถทำการแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้ อย่าลืมนะคะ การซื้อขายไม่ได้จำเป็นจะต้องแลกด้วยเงินเท่านั้น อาจจะเป็นการแลกสินค้าต่อสินค้าก็ได้นะคะ เด็กๆ คุณครูขอแนะนำความหมายของตลาดไว้สองนัยยะค่ะ ความหมายที่หนึ่ง ก็คือสถานที่ที่ผู้ซื้อและผู้ขายติดต่อทำการซื้อขายกัน เช่น ตลาดท่าเตียน หรือถ้าจะเป็นบ้านเรา อาจจะเป็นตลาดนัดใช่ไหมคะ ความหมายนัยยะที่สองก็คือ การติดต่อระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย โดยผ่านระบบต่างๆ เช่น การเขียนจดหมาย การโทรศัพท์ การใช้คอมพิวเตอร์เป็นต้นค่ะเด็กๆ ลักษณะทั่วไปของตลาด คุณครูจะขอแบ่งตลาดออกเป็นลักษณะต่างๆ ดังนี้ค่ะ การแบ่งตลาดตามชนิดของสินค้า เช่น ตลาดสินค้าเกษตร ตลาดอุตสาหกรรม หรือตลาดการบริการค่ะ แบ่งตามลักษณะการแข่งขันที่มีอยู่ในตลาด เป็นการแข่งขันแบบสมบูรณ์ หรือเป็นตลาดที่มีการแข่งขันแบบไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราจะแบ่งตลาดตามการขายสินค้า ตามลักษณะของการขายสินค้าเนี่ย เราก็จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ ก็คือตลาดขายส่งกับตลาดขายปลีกค่ะ และการแบ่งตลาดในรูปแบบสุดท้ายก็คือการแบ่งตามวัตถุประสงค์ของการใช้สินค้านั่นเองค่ะ ตลาดสินค้าผู้บริโภค ตลาดปัจจัยการผลิต ตลาดเงินและการตลาดลงทุนค่ะ สำหรับตลาดตามลักษณะการแข่งขันนะคะ คุณครูจะขอแบ่งเป็นตลาดแข่งขันแบบสมบูรณ์ ตลาดแข่งขันแบบสมบูรณ์นะคะ จะมีหน่วยธุรกิจเข้าออก ขอโทษค่ะ หน่วยธุรกิจเข้าและออกจากธุรกิจการค้าโดยเสรีนะคะ สินค้าที่ซื้อขายมีลักษณะเหมือนกันทุกประการเลยค่ะ มีการติดต่อซื้อขายต้องกระทำโดยสะดวกเท่านั้น ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายรู้สภาพปัญหา รู้สภาพของสถานการณ์ในตลาดเป็นอย่างดี ผู้ซื้อและผู้ขายมีจำนวนมากนั่นเองค่ะ ลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะคะ คุณครูขอพูดถึงข้อดีของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ข้อดีก็คือผู้ผลิตสามารถที่จะผลิตสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้ต้นทุนต่ำ การแข่งขันกระตุ้นให้มีการให้มีผู้ผลิตรายใหม่เข้ามาแข่งขันค่ะ ในส่วนของผู้บริโภค ผู้บริโภคก็จะได้รับความพอใจอย่างสูงสุดเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ในการจัดสรรทรัพยากรนะคะ ก็จะเกิดประสิทธิภาพ มีการกระจายรายได้ค่อนข้างเสมอภาคเลยค่ะ แล้วข้อเสียล่ะคะ ข้อเสียของตลาดแข่งขันสมบูรณ์คือ ในระยะยาวผู้ผลิตจะได้กำไรน้อยค่ะ หรือจะได้กำไรมากนั้นขึ้นกับทุนเท่านั้น กำไรน้อยหรือมากขึ้นกับทุนเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ไม่มีการแข่งขันระหว่างผู้ผลิตอย่างแท้จริง ผู้ผลิตไม่มีการลงทุนจำนวนมาก เพราะ เพราะสาเหตุในข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เพราะได้กำไรน้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ รูปแบบของการแข่งขันแบบไม่สมบูรณ์ แบ่งออกเป็นส่วนของผู้ซื้อและผู้ขาย ด้านของผู้ซื้อนะคะ จะเป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดค่ะ ตลาดที่ผู้ขายน้อยราย และมีการผูกขาดมากขึ้น ในด้านของผู้ซื้อ ตลาดที่ผู้ซื้อมีลักษณะกึ่งผูกขาด ตลาดที่ผู้ซื้อน้อยราย และเป็นตลาดที่มีผู้ซื้อรายเดียว ในข้อดีและข้อเสียของตลาดแข่งขันแบบไม่สมบูรณ์ ข้อดีก่อนนะคะ รัฐสามารถควบคุมการบริโภค และการให้สวัสดิการแก่ประชาชนได้ค่ะ แล้วที่สำคัญรัฐยังสามารถควบคุมสภาพแวดล้อมได้อีกด้วย เป็นผลดีต่อการผลิตสินค้าพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ใช้เงินลงทุนสูง และมีการสร้างแรงจูงใจให้กับภาคเอกชนค่ะ ส่วนข้อเสีย การจัดสรรทรัพยากรจะไม่มีความเป็นธรรม หรือมีความเป็นธรรมค่อนข้างต่ำ ส่งผลกระทบต่อการบริโภค มีการแข่งขันที่เกิดขึ้นน้อยมากค่ะ กลไกของราคา ถ้าคุณครูขอพูดถึงกลไกของราคา เด็กๆจะต้องเข้าใจคำว่าอุปสงค์ก่อนค่ะ อุปสงค์คืออะไร อุปสงค์คือปริมาณสินค้าและบริการที่ผู้บริโภคต้องการ ผู้บริโภคต้องการ และสามารถซื้อสินค้าในระยะเวลาหนึ่ง ณ ระดับราคาต่างๆของสินค้าและบริการชนิดนั้น อุปสงค์มีกฎของการของอุปสงค์นะคะเด็กๆ กฎของอุปสงค์คือถ้าราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้น ความต้องการจะลดลง พูดง่ายๆก็คือถ้าราคาสินค้าหรือบริการแพง เราก็จะซื้อน้อยลงนั่นเองค่ะ ต่อไปถ้าราคาสินค้าและบริการลดลง ความต้องการจะเพิ่มขึ้น สินค้าที่ราคาถูก สินค้าที่ราคาไม่แพง เราก็อยากได้อยากซื้อและมีกำลังพอที่จะซื้อใช่ไหมคะ จึงทำให้เกิดการซื้อที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ราคาสินค้าและความต้องการสินค้ามีความสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้ามกันนั่นเองค่ะ ย้ำนะคะ อุปสงค์คือความต้องการและความสามารถในการซื้อสินค้า เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวกำหนดอุปสงค์กันค่ะ สิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดอุปสงค์มีตั้งแต่จำนวนประชากร การศึกษาและการโฆษณาก็มีผลในการต้องการซื้อไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้าหรือซื้อบริการ ฤดูกาล ราคาสินค้า และที่สำคัญรายได้เงินในกระเป๋าเรานั่นเองค่ะ เป็นตัวกำหนดที่ชัดเจนมากนะคะ การเปลี่ยนแปลงปริมาณอุปสงค์เกิดได้ยังไง เป็นการเปลี่ยนแปลงพลังขอโทษค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงปริมาณการซื้อที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของราคานั่นเองค่ะ การเปลี่ยนแปลงระดับของอุปสงค์ ในส่วนของระดับอุปสงค์นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงความต้องการในขณะที่ราคาสินค้าและบริการยังคงเดิม แต่เป็นผลจากปัจจัยอื่นๆ หรือปัจจัยต่างๆ เช่น รายได้ของเรา จำนวนประชากร ฤดูกาล การโฆษณา ที่คุณครูกล่าวไปแล้วเมื่อกี้นั่นเองค่ะ มีผลทำให้ปริมาณการซื้อเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้เช่นกันนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คุณครูขอพูดถึงอุปทาน อุปทานคืออะไร อุปทานคือปริมาณสินค้าและบริการที่ผู้ผลิตพร้อมที่จะผลิตออกมาขาย ณ ราคาระดับต่างๆ ภายใต้ระยะเวลาที่กำหนด อุปทานก็มีกฎเช่นกันนะคะ กฎของอุปทานคือ ราคาสินค้าและบริการจะเพิ่มขึ้น ผู้ผลิตและผู้ผลิตจะผลิตสินค้าออกมาขายเพิ่มขึ้นเช่นกัน ถ้าราคาสินค้าและบริการลดลง ผู้ผลิตจะผลิตสินค้าออกมาขายลดลงเช่นกัน นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นผู้ขาย ราคาสินค้าทำราคาได้ดี ถูกไหมคะ เราก็อยากจะผลิตออกมามากๆ เพื่อที่จะให้ขายได้มากๆ แล้วเราก็จะได้ผลตอบแทนกลับมามากๆ ในทางกลับกันนั่นเอง ถ้าผลิตออกมาสินค้าราคา ต่ำหรือราคาถูกมาก เราก็จะผลิตออกมาน้อย เพราะมันจะไม่คุ้มค่ากับการลงทุนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอสรุปว่า ราคาสินค้าและความต้องการของสินค้าจะมีความสัมพันธ์ในทางในทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะ อันนี้พูดถึงอุปทานในส่วนของการผลิตนะคะเด็กๆ แล้วอะไรเป็นตัวกำหนดอุปทานบ้างล่ะคะ ตัวที่จะใช้ในการกำหนดอุปทานมีเป้าหมายของธุรกิจ การเปลี่ยนแปลงของเทคนิคการผลิต ราคาปัจจัยการผลิต จำนวนผู้ผลิตหรือผู้ขาย สภาพดินฟ้าอากาศ ที่สำคัญคือราคาสินค้าค่ะ เหล่านี้ล้วนเป็นตัวกำหนดอุปทานหรือการผลิต การเปลี่ยนแปลงปริมาณอุปทาน คืออะไร คือการเปลี่ยนแปลงปริมาณการผลิตที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้า โดยให้ปัจจัยอื่นๆที่ไม่ใช่ราคาคงที่นั่นเองค่ะ ในการเปลี่ยนแปลงจะมีระดับของอุปทานด้วยนะคะเด็กๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงปริมาณการผลิต ในขณะที่ราคาและบริการยังคงเท่าเดิม ซึ่งเป็นไปได้ทั้งเพิ่มขึ้นและลดลง สาเหตุมาจากอะไร สาเหตุอาจจะมาจากการเปลี่ยนแปลงปัจจัยที่ไม่ใช่ราคาของสินค้าชนิดนั้นค่ะ ตอนนี้เราทราบถึงอุปสงค์และอุปทานแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะขอพูดถึงการกำหนดราคาในระบบเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นในระบบเศรษฐกิจ เราก็จะมีการกำหนดราคาโดยมีหลักการกำหนดดังนี้ค่ะ อุปสงค์และอุปทานของสินค้าและบริการที่มีความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับราคาสินค้า ดังนั้นปริมาณสินค้าและบริการของผู้บริโภค ต้องการซื้อและผู้ขายต้องการขายจะปรับตัวตามระดับของราคาสินค้าและบริการที่เปลี่ยนแปลงไป แต่เนื่องจากการปรับตัวของปริมาณการซื้อและปริมาณขายต่อราคา จะมีลักษณะตรงกันข้าม กล่าวก็คือ ในขณะที่ราคาสินค้าและบริการลดลง ผู้ซื้อจะซื้อสินค้ามากขึ้น แต่สำหรับการขายผู้ผลิตหรือผู้ขายนะคะ ก็จะมีการนำสินค้ามาจำหน่ายลดลง เอาอุปสงค์และอุปทานที่ครูอธิบายเมื่อกี้มาสัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ การปรับและเปลี่ยนราคาสินค้าและบริการเกิดขึ้นได้สามกรณีด้วยกันค่ะ กรณีที่หนึ่งคือความต้องการของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป และความต้องการผลิตคงที่ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของราคา กรณีต่อไปก็คือ ความต้องการบริโภคคงที่ และความต้องการผลิตเปลี่ยนแปลงไป กรณีสุดท้าย ความต้องการบริโภคและความต้องการการผลิตเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นการกำหนดราคาในทางปฏิบัตินะคะ ก็จะเกิดขึ้นได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือการกำหนดราคาโดยกำหนดส่วนบวกเพิ่มกับต้นทุนเข้าไปเลย หรือการกำหนดราคาเพื่อให้ได้ผลตอบแทนจากเงินลงทุนตามเป้าหมาย ส่วนบวกเพิ่มเข้าไปกับต้นทุนนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ วันนี้ไม่ยากเลย เนื้อหาจะค่อนข้างเป็นพื้นฐานของอุปสงค์กับอุปทาน เพื่อให้รู้กลไกของตลาด กลไกของเศรษฐกิจ กลไกของการตั้งราคานั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากไว้แค่นี้ ให้เด็กๆลองทบทวนเนื้อหาที่คุณครูอธิบายไปวันนี้ และลองคิดภาพตามไปนะคะ จริงๆเรื่องเหล่านี้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้นเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากเนื้อหาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ